สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง one one dot Asia ไปติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมากันต่อ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักข่าว Salween Press รายงานว่า ผู้เห็นเหตุการณ์รายหนึ่งกล่าวว่า เฮลิคอปเตอร์ทหารของไทยสี่ลำ กำลังลาดตระเวนชายแดนไทยเมียนมา เมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที หลังจากกระสุนปืนใหญ่ที่ทหารของสภาทหารเมียนมายิงเข้ามาตกในประเทศไทย ไปดูคลิปวิดีโอขณะเฮลิคอปเตอร์ทหารของไทยทั้งสี่ลำ บินลาดตระเวนชายแดนไทยเมียนมากันครับ